ครับคลิปนี้เรามาดูรีวิวแกะกล่องมือถือ Huawei Y9s กันนะครับ พร้อมผมจะตั้งค่าเครื่องให้ดูด้วยนะ ตัวนี้สเปคนะครับก็ถือว่าสูงเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้ความจำหรือ ROM เนี่ยนะครับ ความจำอยู่ 128 จิกนะ แรมอยู่ที่ 6 นะครับ แรมที่ 6 เลย CPU เป็น Kirin 710 นะครับ Octa Core 2.2 บวก 1.7 นะ ถือว่าจัดหนักเลยทีเดียวนะครับ ตัวนี้เล่นเกมสบายนะ ไม่มีกระตุกแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเรามาแกะกล่องข้างในกันว่าหน้าตาเครื่องเป็นยังไงนะครับ ตัวนี้สั่งมานี่ ตัวนี้เป็นหลังฟ้านะ เครื่องรุ่นนี้นะครับ มีหลังอยู่ 2 แบบก็คือหลังดำกับหลังฟ้านะครับ ตัวนี้สั่งหลังฟ้ามา ซึ่งตัวนี้สั่งผ่านศูนย์แอดไว้นะครับ รับรองว่าไม่ใช่เครื่องที่เขาเอามาปลดขายแน่นอนนะ เพราะว่าตัวนี้มันเป็นของศูนย์แอดไว้เลยนะครับ แต่ถ้าท่านสั่งผ่าน Shopee หรือ Lazada นี่อาจจะมีบางร้านนะต้องระวังนะครับ อาจจะมีการเอาเครื่องมาทำการปลดแล้วมาจำหน่ายต่ออะไรประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็แล้วแต่เนาะแล้วแต่ร้านนะครับ อันนี้เป็นเครื่องศูนย์แอดไว้นะครับ ถ้าเครื่องมีปัญหาเราสามารถเคลมได้เลยนะครับ ซึ่งศูนย์แอดไว้เนี่ยก็มีอยู่ทั่วประเทศนะครับ นี่หน้าตาข้างในมันนะครับ หลังจากเราแกะกล่องแกะซีลเรียบร้อยนะครับ ก็หน้าตาข้างในนะครับ อันนี้ด้านหลังนะครับ ตัวนี้เป็นกล้อง pop-up ด้วยนะครับ รายละเอียดของกล้องเนี่ยนะครับ ด้านหลังกล้องนี่กล้องหลัก 48 ล้านนะครับ ส่วนกล้องเลนส์กว้างเนี่ย 8 ล้านนะครับ ส่วนความลึกอีก 2 ล้านนะครับ รูรับแสง 1.7 นะตัวนี้ ส่วนด้านหน้าเป็นกล้อง pop-up นะครับ เวลาเราปรับหมุนกล้องหน้ามาเนี่ย มันก็จะโผล่ขึ้นมานะครับ แล้วก็ตัวสแกนลายนิ้วมือจะอยู่บริเวณปุ่มกดนะครับ อันนี้ด้านหน้าด้านข้างนะ ก็หมุนให้ดูนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะทำการเปิดเครื่องนะครับ เนี่ย สแกนลายนิ้วมือกับปุ่มเปิดอันเดียวกันเลยนะครับ มันทำมาอันเดียวกันเลยนะทีนี้มาดูในกล่องครับ ในกล่องมีอะไรมาบ้าง ตัวนี้เป็นหมายเลข IMEI นะครับ เราสามารถติดได้อยู่บริเวณด้านหลังเครื่องนะ หรือจะเก็บไว้ก็ได้แล้วแต่นะครับ อยู่ในกล่องก็จะมีตัวนี้เคสใสนะครับ ที่ได้มาก็จะมีเคสใส มีตัวเข็มจิ้มซิมนะตัวนี้เข็มจิ้มซิมนะครับ แล้วก็คู่มือคู่มือเป็นภาษาไทยด้วยนะครับ เนี่ยเครื่องศูนย์ไทยนะ ผ่านศูนย์นะครับ มีภาษาไทยคู่มือเป็นไทยแบบนี้มาด้วย เห็นไหมโอเค ท่านไหนสั่งซื้อมาก็อยากอ่านรายละเอียดก็ลองอ่านดูนะครับ เล่มหนึ่งก็หนาพอสมควรนะ โอเค อันนี้ก็เป็นคู่มือครับ แต่น้อยคนนะที่จะอ่านคู่มือนะครับทีนี้มาดูเคสใสครับ เคสใสเป็นลักษณะเคสยางนะครับนี่บิดไปมาได้นะ ตัวนี้เคสใสอ่อนนะครับ ก็มันดีตรงที่ทำให้มือถือเรามันไม่เป็นรอยนะครับ เคสอ่อนเนี่ยไม่เหมือนกับเคสแข็งนะ เคสแข็งเวลาดึงเอาเข้าเอาออกเนี่ยอาจจะทำให้ หลังของมือถือเรามันเป็นรอยนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการตั้งค่าอีกรอบนึง ทีนี้มาดูอุปกรณ์ครับ ตัวนี้เป็นสายชาร์จนะครับ สายชาร์จลักษณะเป็นสาย Type C นะครับนี่ Type C นะครับ ตอนนี้มือถือรุ่นใหม่ๆออกมาจะเป็น Type C เกือบทั้งหมดนะครับ ถามว่า Type C ทำไมต้องเปลี่ยนเป็น Type C Type C นี่ มันสามารถเสียบได้เลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่ามันจะ ผิดด้านนะ บางคนถามว่าพี่ไอสาย Type C เนี่ยฝั่งไหนบนฝั่งไหนล่าง มันเสียบได้ทั้งสองทางนะครับ เสียบเข้าไปเลยครับ ไม่ต้องไปสนใจ อันนี้ก็หูฟังนะครับ หูฟัง แล้วก็อะแดปเตอร์นะ อะแดปเตอร์หรือปลั๊กชาร์จที่เขาให้มา โอเค ก็มีอยู่ 3 อย่างนะครับ 4 อย่างกับตัว เคสใสที่เราได้มา โอเค อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเซตเครื่องกันครับทีนี้ เริ่มแรกก็ พอเปิดขึ้นมาเนี่ยนะครับ มันจะเป็น Welcome นะ ภาษาอังกฤษนะครับ ก็เปลี่ยนเป็นภาษาไทยซะนะครับ ภาษาไทยก็จะเป็นยินดีต้อนรับนะ โอเคครับ เนี่ยภาษาไทยเจอแล้วนะครับ จากนั้นเห็นไหมครับ ยินดีต้อนรับ เราก็ทำการเซตค่าเลยครับ เซตค่าส่วนภูมิภาคนี่ก็เลือกเป็นไทยนะครับ ภูมิภาคนี่จะเป็นโซนเวลานะครับ ถ้าเราเลือกเป็นภูมิภาคประเทศอื่นเนี่ย เวลาจะเปลี่ยนนะ อันนี้ก็ถามหาซิมเราข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ให้เจ้าของเครื่องไปใส่เอง นะครับนำเข้าข้อมูลจากเครื่องเก่าไหม อันนี้เราก็กดข้ามไป มันถามให้เชื่อมต่อ Wi-Fi เรากดข้ามได้นะครับ มือถือเครื่องใหม่จะยังไม่ถามหา Gmail นะ เพราะว่ายังไม่เคยใส่นะครับ มือถือที่ถามหา Gmail คือมือถือที่เคยเซตค่ามาแล้วเท่านั้นนะ อันนี้เราก็กดข้ามไปได้ทั้งหมดนะครับ โอเค อันนี้ก็กดข้ามไปเรื่อยๆนะครับ การปรับปรุงการอัปเดตเราก็ตั้งเป็นอัปเดตเองนะครับ โอเค เรียบร้อยครับ เห็นไหม การเซตค่าเครื่องใหม่เนี่ยจะง่ายนะ ไม่เหมือนกับเครื่องที่มันเคยเซตค่าแล้วก็ไปล้างเครื่องมานะครับ จะคนละอย่างกันเลย นะครับ หน้าตาข้างในมัน โอเค เดี๋ยวเราจะไปดูข้างในครับ ตอนนี้ Google นี่ของ Huawei ตอนนี้เครื่องรุ่นนี้ยังมี Google อยู่นะครับ สามารถโหลดแอปของ Google มาใช้ได้สบายเลยมี Play Store นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะเข้าดูที่ระบบของตัวเครื่องนะครับ เข้าที่ตั้งค่านะ ไปที่ระบบนะครับ เสร็จแล้วไปที่เกี่ยวกับนะครับ เกี่ยวกับโทรศัพท์ นี่รายละเอียดของตัวเครื่องครับ Huawei Y9s นะครับ นะครับ เนี่ยครับ เห็นไหม ตัวนี้รายละเอียดของตัวเครื่องนะครับ ความจำ128นะ ตอนนี้ว่างอยู่ที่118จิกนะครับ แรม 6 เนี่ยครับ ตอนนี้ก็เป็นกล้องนะ กล้องหลัก 48 ล้านนะครับ กล้องความกว้าง 8 ล้าน ก็กล้องลึกอีก 2 ล้าน รูรับแสงก็ 1.7 นะ ตัวนี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะลองดูกล้องนะครับ อันนี้กล้องหลัง เนี่ยครับ โอ้ ชัดมาก สวยงามเลยทีเดียวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกล้องหน้าครับ เวลาเราหมุนกล้องหน้านี่ pop-up จะโผล่ขึ้นมาเห็นไหมเนี่ยครับ โอเค อันนี้ก็เป็นรายละเอียดนะครับ ต้องไปลองเล่นดูนะ เราสามารถตั้งค่าเล่นได้นะครับ อยากให้เวลาถ่ายภาพออกมาหน้าเรียว หน้าสวย หน้าอะไรก็ปรับแต่งได้นะครับ แต่ปกติกล้องพวกนี้มันมี AI อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับ มันสามารถปรับแต่งได้ โอเค ตัวนี้ก็สวยเลยทีเดียวนะครับ สวยมากเลยออกแบบมาตอนนี้นะครับ มือถือรุ่นใหม่ๆออกมาเนี่ย โอเคครับ ก็มาฝากกันครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ครับ ขอบคุณครับ